ที่2ของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเข้าไปแดงหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนโลยีสมบัติด้านของฝ่ายน้ำเงิน ศิลาเพชร POK PVC มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด124ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมา 125.3 ลดไป 1.3 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา 124.3 ลด 0.3 ทางด้านฝ่ายแดงแพ้คะแนนเพชรบัวขาวสิทธินายกเสรีที่อุบล15 กุมภาล่าสุดชนะนอกที่ศรีจักรชัยสจเล็กมันนที่ตะวันนา 18 มีนา 66 วันนั้นชกพิกัด 123 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินแพ้อำนวยเดชววรรณทวีที่ตะวันนา 18 กุมภา 6 วันนั้นชก 124 ล่าสุดนี้ชนะนอกที่อำนวยเดชววรรณทวีที่อยุธยา 17 มีนา 66 วันนั้นชกพิกัด 123 ปอนด์ เมื่อคืนนี้ได้เปิดทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเป็นต่อราคา 3-2 ชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ก็ชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะแต่ว่ารูปร่างเนี่ยจะเสียเปรียบเพียงแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวยและก็ความหนักแรงของอาวุธนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนนี่ก็อายุ 20 ปีสูง 171 จากศรีสะเกษเวทน้ำหนักชกประจำก็ 123 ปอนด์ชกเมืองกรุงมาแล้ว 5 ครั้งเคยชนะน็อกชก 1 ครั้งในยกที่ 4 และก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 เช่นกัน ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบเลยนะทรงมวยฝีมือผู้หุ่นเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาเพชรนี่อายุ 17 ปีสูง 170 จากประจวบนะครับนาเวทน้ำหนักชกประจำก็ 124 ปอนด์ชกเมืองกรุงมาแล้ว 15 ครั้งเคยชนะน็อกชกในเวทีเมืองกรุง 6 ครั้งเป็นการชกในยกที่ 30 ไม่สุดแพ้น็อก 1 ครั้งยกที่ 4ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทเตะขาเจาะยางฟ้ากระจกสมัดฟันศอกล้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกนี่ก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายตัวนะครับมีราคาดีๆหน้าตู้เข้าไปที่ด้านฝ่ายน้ำเงินก่อนประกันน้ำเงินให้3ยกนะครับมีราคาดีๆแต่งตัว ออกตัวกินสองข้างนะครับนะ <coughs> ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ไม่เล่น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  ไม่เล่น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  ไม่เล่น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  การผ่านมวยนี่น้ำเงินดีกว่านะกระดูกมวยการผ่านมวยนี่น้ำเงินจะดีกว่า แดงในชกเพียง5 ครั้งเท่านั้นครับในเวทีเมืองกรุง แดงชนะก็ต้องชนะปลายๆนะน้ำเงินเจอกับมวยซ้ายก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมดูว่ายังไงต้องไปก่อน ราคาตั้งต้นในเวทีอยู่ที่น้ำเงิน 3-2 ต่อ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 แรกแต่ขาคนละทีเงิน 3-2 เงิน 3-2 ต่อเงิน 3-2 ต่อ 3-2 ต่อเพราะว่าดูว่าน้ำเงินนี่นักมวยทั้งคู่ในแพ้ยากอ่ะแพ้นอกยากนะน้ำเงินก็แพ้นอกยาก แดงก็แพ้นอกชก5 ครั้งแพ้นอกครั้งเดียวน้ำเงิน15 ครั้งแพ้นอกครั้งเดียว แต่ว่าน้ำเงินนี่ผ่านของหนักของแข็งของแรงมาเยอะกว่าครับ พอชกมากรุงแยะกว่า เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อไอ้อันนั้นมันเตะขาแดงไปทีนะเงิน32ต่อ32ต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน32เงิน32ต่อ เงิน32ต่อ และแข่งคนละทีนะเงิน32เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อ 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 โอ้ยไอ้น้ำมันแต่เวิร์ดแดงสวนดอกนี้เงิน54ต่อ54ต่อเงิน54ต่อ เงิน54ต่อ54ต่อเงิน54ต่อ54ต่อ เงิน54เงิน54เงิน54น้ำเงินถีบซ้ายไปทีอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน54เงินเศษ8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 ไอ้น้ำเงินแต่ซ้ายไปทีเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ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 หมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง เงิน32ต่อ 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 เงิน32ต่ออยู่น้ำเงินกระดูกมวยโบมวยการผ่านมวยนี่อยู่น้ำเงินหมดนะครับ แดงนี่จะได้สดในเรื่องสภาพร่างกายนะ3ยกผมดูว่าน้ำเงินไม่เหนื่อยน่าจะออกนำก่อนนะครับ 4-5 ในน้ำเงินก็มียุบมีย่นนะอันนี้เป็นข้อมูลให้สมาชิกได้ตัดสินใจในการลุ้นการเชียร์นะครับ เพราะว่ามวยนี่มันต้องออกตัวทุกคู่อยู่แล้วนะครับ ทุกเจ้าทุกคนนะครับต้องออกตัวหมดอยู่น้ำเงิน5-3ต่อ เงิน5-3ต่อ5-3ต่อ5-3ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน5-3ต่อ5-3ต่อ5-3ต่อ เงิน5-3ต่อหลังจากที่พ้นช่วงสงกรานต์แล้วนี่เดี๋ยวนักมวยก็กลับมาเข้าค่ายนะครับกลับมาเข้าค่ายแล้วก็เตรียมตัวฟิตซ้อมกันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตั้งหมดเลยจะตั้งใจชกกันแล้ว บางค่ายนี่ก็จะให้นักมวยเข้าค่าย วันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดของทางค่ายมวยนะแต่หยุดเป็นวันหยุด 53 53ส่วนค่ายพอหลักบุญนี่จะหยุด1 เดือนเต็มนะครับจะหยุด1 เดือนเต็ม ให้นักมวยพักผ่อน1 เดือนเต็มๆครับไม่รับ รายการนะครับสำหรับค่ายพอหลักบุญ ต่อไปเป็นยกที่2ปล่อยตัวยกที่2ปล่อยตัวยกที่2อยู่น้ำเงิน5-3ต่อเงิน5-3ต่อ5-3ต่อ เงิน5-3ต่อ5-3ต่อซ้ายเจอซ้ายชกกันยากนิดหนึ่ง เงิน5-3ต่อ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 5-3ต่อ เงิน5-3ต่อแดงเตะขวาไปที่ไอ้น้ำเงินพยายามที่จะต่อยหมัด แดงนี่ มีขวาหน้าอันตรายด้วยนะ7-4 7-4 7-4เงิน7-4เงิน7-4ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะไม่ซ้ายแข้งเดียวนะน้ำเงินนี่ซ้ายแข้งเดียวแต่ว่าหนักแรงกว่า แต่ว่าแดงนี่จะมีขวาหน้าด้วย โอ้ยไอ้น้ำเงินเตะวืด แดงเตะซ้ายเต็มๆเลย5-3เงิน5-3ต่อ ลูกนี้นี่โดนไป2 ครั้งแล้วนะ ลูกนี้โดนไป2 ครั้งแล้วนะอยู่น้ำเงิน7-4เงิน7-4ต่อเงิน7-4เงิน5-3ต่อเงิน5-3ต่อ5-3ต่อเงิน5-3ต่อ5-3ต่อเงิน5-3เงิน5-3เงิน5-3ต่อเงิน7-4ต่อ7-4เงิน7-4เงิน7-4ต่อเงิน7-4เงิน7-4เงิน7-4ต่อ7-4ต่อโอ้ยไอ้แดงเตะขวาหน้าสวยนะอยู่น้ำเงินเงิน5-3ต่อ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 5-3ต่อ ไม่ง่ายสำหรับน้ำเงินแล้วนะถ้าชกทรงนี้นะเงิน5-3ต่อเพราะว่าเดินช้าน้ำเงินเดินช้า แข้งขวาหน้าของทางด้านฝ่ายแดงสวยมากนะเตะสวยมาก อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน น้ำเงินต่อยไม่โดนนะ5-3เงิน5-3เงิน5-3เงิน5-3ปล้ำในปล้ำในปล้ำในทำอะไรไม่ได้นะ3-2ต่อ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 เงิน3-2ต่อเงิน3-2ต่อ เงิน5-4ต่อเงิน5-4ต่อ เดี๋ยวว่าน้ำเงินจะแพ้ขวาหน้าของแดงนะ เอ้ยไอ้น้ำมันเตะขาไปทีนะ เงิน3-2ต่อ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 เอ้ยไอ้แดงเบาแดงเบาแดงเบา7-4 7-4 7-4เงิน7-4เงิน2ต่อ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 2ต่อเงิน2ต่อ2ต่อเงิน2ต่อ2ต่อ2ต่ออยู่น้ำเงิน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 2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อเอ้ย ไอ้น้ำเงินเตะขาต่อยหมัดไปที่5-2ต่อ5-2ต่อ5-2ต่อเงิน5-2ต่อเงิน5-2ต่อแดงนี้เคยแพ้นอกยกที่4นะไม่ใช่ไม่เคยโดนนกนะ5-2 5-2โดนเตะขาแดงมีอาการนะ5-2เงิน3ต่อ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 3ต่อเงิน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 7-2เงิน7-2เอ้ยไอ้แดงโดนบัตร7-2 7-2 7-2เงิน7-2ต่อเงิน7-2ต่อ เอ้ยไอ้แดงโดนบัตร4ต่อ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  เงิน4ต่อเงิน4ต่อเงิน4ต่อ4ต่อเงิน4ต่อเงิน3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 ต่อปล้ำในยังทำอะไรไม่ได้ยังทำไม่ได้หมัด2ขึ้น3หมัด2ขึ้น3 3ต่อ3ต่อ3ต่อ ออกตัวที่ราคา31ไปก่อนออกตัวที่ราคา31ไปก่อนนะครับใครที่เข้าตั้งแต่ผมบอกนะครับ ประกันน้ำเงินให้3ยกนะประกันน้ำเงินให้3ยกนะครับตอนนี้ราคาในเวที อยู่ที่3ต่อนะไม่เกินจากนี้นะครับไม่ราคาไม่เกินไปจากนี้นะครับ เงิน3ต่อ ออกตัวบังทุนไปก่อนนะครับออกตัวบังทุนไปก่อน เพราะว่ามวยมันเป็นต่อช่วงพักยกยังไงก็ต้องแต่งตัวได้ต้องออกตัวได้นะครับ4ต่อแล้วนะ4ต่อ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 เงิน4ต่อเงิน4ต่อออกตัว4-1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 อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน รอง4รองรอง4ไม่ต่อไม่รองอ่ะมีคนต่อ4-1อ่ะ7-2ต่อทั้งเวทีนะ7-2ต่อทั้งเวทีนะ7-2ต่อทั้งเวที รอง4รอง7-2ต่อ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  ฉีดยาแดงนะฉีดยาแดงฉีดยาแดง10,000 บาทนะทีมงานแดงหันมามองแล้วรับทราบรับทราบ ทีมงานแดงรับทราบว่ามีฉีดยา10,000 บาท อยู่น้ำเงิน7-2เดชเปิดน้ำเงินไปต่อ3-2ตอนนี้น้ำเงินไปต่อ7-2ออกตัวนี่สบายสบายแหละ ให้เดินต่อยให้เดินต่อย7-2ต่อ เงิน7-2เงิน7-2เงิน7-2ร้อง4รองร้อง4รองร้อง4รอง ต่อไปเป็นยกที่3ปล่อยตัวยกที่3น้ำเงิน4-1น้ำเงินต่อ4-1เงิน4ต่อเงิน4ต่อเงิน4ต่อยืนน้ำเงินแต่งตัวแดงโอ้ยไอ้แดงโดนแต่ขาเบสะดุ้ง5ต่อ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 เงิน5ต่อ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 วงในแดงดีกว่าวงในแดงดีกว่านะแดงนี่เป็นมวยเข่าในดีกว่าส่วนน้ำเงินนี่จะวงนอกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับ5ต่อ เงิน5ต่อ5ต่อ5ต่อ เงิน5ต่อ5ต่อเงิน5ต่อร้อง6รองอ่ะร้อง6รองอ่ะ ร้อง6รองอ่ะเงิน5ต่อออกตัวเรียบร้อยนะออกตัว5-1ออกตัว5-1เงิน5ต่อ5ต่อ เงิน5ต่อ5ต่อเพราะผมชอบให้สมาชิกออกตัว5-1เกินจากนี้นี่ออกตัวยาก เงิน6ต่อเงิน6ต่อ เงิน6ต่อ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 เงิน5ต่อเงิน5ไอ้แดงโดนหมัด แดงโดนหมัดแต่ละทีนี่วูบวาบตลอดวูบวาบตลอด10ต่อ10ต่อ10ต่อ18ต่อ8ต่อแลกหมัดแลกหมัด8ต่อ8ต่อ 6 ต่อ 6 ต่อเงิน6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 ต่อ เงิน6ต่อเงิน6ต่อเงิน6ต่อเงิน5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 ต่อไอ้แดงโดนหมัด5ต่อเงิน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 5ต่อ เงิน5ต่อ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 โอ้ยแดงโดนหมัด6ต่อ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 โอ้ยเงินจ้านอกเงินจ้านอกเงินจ้านอก